สิงคโปร์จากดินแดนที่ถูกทิ้งสู่มหาอำนาจเศรษฐกิจแห่งเอเชีย สิงคโปร์ในอดีตเคยเป็นเพียงเกาะเล็กๆ ที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ และแทบจะไม่มีความสำคัญในสายตาของโลก แต่ด้วยวิสัยทัศน์อันชาญฉลาดของผู้นำ และความสามัคคีของประชาชนสิงคโปร์ได้ก้าวผ่านความยากลำบากกลายเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ และเป็นศูนย์กลางแห่งการค้าการเงิน และนวัตกรรมระดับโลก ประวัติศาสตร์การก่อตั้งสิงคโปร์ จุดเริ่มต้นในยุคอาณานิคมสิงคโปร์เริ่มมีความสำคัญในศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อเซอร์สแตมฟอร์ด รัฟเฟิล ได้ก่อตั้งให้เป็นจุดค้าขายทางทะเลที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยตำแหน่งที่ตั้งที่เหมาะสมสิงคโปร์จึงกลายเป็นจุดพักพิงสำหรับเรือสินค้าจากตะวันตกสู่ตะวันออก ช่วงแห่งความท้าทายหลังได้รับเอกราชในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สิงคโปร์ต้องแยกตัวออกจากมาเลเซียกลายเป็นประเทศเอกราชที่เผชิญความยากลำบากทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม และการไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเป็นของตัวเองแต่ด้วยความเป็นผู้นำของลีกวนยูสิงคโปร์จึงเริ่มวางรากฐานของประเทศ ด้วยการเน้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการศึกษาและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม การเปลี่ยนผ่านสู่ความสำเร็จสิงคโปร์ลงทุนในอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสูง และเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติอย่างเต็มรูปแบบนอกจากนี้รัฐบาล ยังให้ความสำคัญกับการสร้างเมืองที่สะอาดสวยงาม และน่าอยู่ทำให้ดึงดูดนักลงทุนและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เหตุผลที่สิงคโปร์ประสบความสำเร็จ การบริหารจัดการที่ชาญฉลาดสิงคโปร์มีรัฐบาลที่เข้มแข็งและมุ่งมั่นในการสร้างความโปร่งใส ลดการทุจริต และสนับสนุนการศึกษา และนวัตกรรมในทุกภาคส่วน ระบบการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์รัฐบาลสิงคโปร์ให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างมาก โดยมุ่งเน้นการผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพสูงสามารถแข่งขันในเวทีโลกได้ การเป็นศูนย์กลางการค้าและการเงินด้วยท่าเรือที่มีประสิทธิภาพ และนโยบายที่เปิดกว้างสิงคโปร์ได้กลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าและการเงินที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ความสะอาดและความเป็นระเบียบสิงคโปร์ได้รับการยกย่องในเรื่องของความสะอาดและความเป็นระเบียบ ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและนักลงทุนที่มาเยือน สิงคโปร์ในปัจจุบัน ปัจจุบันสิงคโปร์ไม่ได้เป็นเพียงเมืองที่พัฒนาแล้ว แต่ยังเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีการศึกษา และการท่องเที่ยวระดับโลก ด้วยการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งสิงคโปร์ยังคงเป็นตัวอย่างของประเทศที่สร้างความสำเร็จจากศูนย์ได้อย่างแท้จริง บทเรียนจากสิงคโปร์ สิงคโปร์แสดงให้เห็นว่าแม้จะไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ แต่ด้วยการวางแผนและการร่วมมือของประชาชนทุกประเทศสามารถสร้างความสำเร็จได้ตราบใดที่มีความมุ่งมั่นและไม่หยุดพัฒนา